สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดประชุมร่วมหลายฝ่ายเพื่อบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดร้อยเอ็ดณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมนี้ได้มีการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ไปยังส่วนราชการในอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดมประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ณวันที่ 8 กันยายน 2564 จำนวน 44 รายติดเชื้อมาจากภายนอกจังหวัด 39 รายติดเชื้อภายในจังหวัด 5 รายหายป่วยกลับบ้านวันนี้ 97 รายกำลังรักษา 915 รายรวมเป็นผู้ป่วยสะสม 11,176 รายและเสียชีวิตสะสม 96 ราย นายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าคนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 โดสแล้วถึงจะเข้ามาในจังหวัดได้เพื่อที่จะเป็นการลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ให้ทางสาธารณสุขจะทำแผนรองรับหากมีมาตรการในการผ่อนคลายและมอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดซื้อชุดตรวจ ATK ซึ่งสามารถจัดซื้อได้โดยจะทำแผนงานโครงการขึ้นสำรวจว่าต้องใช้ชุดตรวจ ATK จำนวนเท่าไหร่ และให้เร่งดำเนินการสำหรับการฉีดวัคซีนให้กลุ่ม 608 ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ให้ทางอำเภอทั้ง 20 อำเภอ ช่วยกันประชาสัมพันธ์รณรงค์การฉีดวัคซีนจากเดิม 10 อำเภอ ที่เป็นต้นแบบนำร่องการฉีดวัคซีนตามแผนดำเนินการ โดยคาดว่าจะฉีดกับกลุ่มเป้าหมายได้ 70% และอีก 10 อำเภอ จะฉีดกับกลุ่มเป้าหมายได้ 50% และในเรื่องของการเปิดเรียน โรงเรียนต้องดำเนินการเปิดโรงเรียน โดยหาข้อยุติในการกำกับดูแลอย่างจริงจัง ให้เจ้าหน้าที่โรคติดต่อลงไปตรวจความพร้อมในการเปิดโรงเรียน และให้คณะกรรมการโรคติดต่อร่วมกันกำหนดแนวทางนำร่องในการเปิดโรงเรียนต่อไป
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมากกว่า 200 รายต่อวันนะคะ ถ้ามาดูวันนี้ก็จะเสียชีวิตอยู่ที่ 228 ก็จะเห็นว่ามีสายพันธุ์นิวที่มีการระบาดในหลาย ๆ รัฐของจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะ ในส่วนของเดือนกันยายนนี้สถานการณ์ในภาพรวมของประเทศ การระบาดในเรือนจำตอนนี้ก็สถานการณ์ก็เริ่มลดลงนะคะ สไลด์ถัดไปจะเป็นผู้ป่วยสะสมรายร้อยรายก็จะอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มาดูสถานการณ์โรคเรื้อรังในช่วงนี้เรากำลังมีการรณรงค์และก็เร่งรัดให้มี สไลด์ถัดไปนะคะก็จะให้ดูเป็นมีแนวโน้มลดลงแล้วก็ในส่วนของผู้เสียชีวิต สูงสุดจะเป็นเสี่ยงสูงสุดและก็เข้มงวดนะคะ สไลด์ถัดไปเลยนะคะไปดูที่ผู้ติดเชื้อรายมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะก็ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนี้เราจะพบเชื้อที่ 23 รายนะคะแล้วก็เตียงสีเขียวนี้เราจะลดลงหน่วยนะคะทั้ง 915 รายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อไม่แสดงกลุ่มที่มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมสูงสุดก็จะเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะคะตอนนี้เรากำลังเร่งรัดดำเนินการนะคะสไลด์ถัดไปจะเป็นข้อส่วนของอำเภอเมืองอยู่ที่ 49 นะคะรองลงมาศรีสมเด็จจังหารแล้วก็พลกลายค่ะ ในส่วนของก็เมืองสวงนะคะในส่วนของสไลด์ถัดไปจะให้ดูข้อมูลเป็น
ลดลงของเราเนี่ย เป็นการลดลงในมีความ
ประมาณ2 สัปดาห์ ประมาณ2
เห็นไหม ยัง <coughs> เป็น กลุ่มที่คณะกรรมการโรคติดต่อแล้วก็ ศูนย์สบค ร้อยแผนนะ คือตอนนี้แผนเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ ที่ผมถามเอาทำไมไหนว่าฉีดไฟเซอร์กันตั้งเยอะแยะ แต่ ส่วนกลางเนี่ยก็จะมอบ อำนาจในการ
ต่อกันที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มบริจาคโดยกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนายเริงวิทย์ถนอมแสงนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนายบุรีทิพนัทสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้ตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการฉีดวัคซีนโควิดซิโนฟาร์มที่บ้านซึ่งนำทีมโดยนางอุไรพรทิจันทึกหัวหน้าศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมคณะลงพื้นที่เชิงรุกให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ป่วยติดบ้านและติดเตียงในชุมชน อำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจากกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์โดยคุณปนัดดาอยู่วิทยามอบให้แก่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเพื่อฉีดให้กับประชาชนกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ครูพระภิกษุสงฆ์นักบวชผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนเพื่อให้บริการประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด ซึ่งจะสามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคได้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน 7,200 คน หรือ 14,400 โดส โรงพยาบาลร้อยเอ็ดกำหนดฉีดวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมายในระหว่างวันที่ 8-9 กันยายน 2564 และวันที่ 15-16 กันยายน 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ อาคารศูนย์ประชุมใหญ่และนิทรรศการโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นและจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการฉีดให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอขอบคุณกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์โดยคุณปนัดดาอยู่วิทยาที่มอบความห่วงใยให้กับประชาชนชาวร้อยเอ็ดในครั้งนี้ ต่อกันที่มณฑลทหารบกที่ 27 กระทำพิธีปล่อยตัวนักโทษซึ่งได้รับการพระราชทานอภัยโทษ เมื่อวานนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่สโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงครามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดพลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 เป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักโทษที่ได้พระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 จำนวน 51 นายได้รับการพระราชทานอภัยโทษลดโทษจำนวน 36 นายและได้รับการพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวจำนวน 15 นาย เพื่อเป็นการแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมควรพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลนั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป ในการนี้มณฑลทหารบกที่ 27 ได้จัดให้อนุศาสนาจารย์ของหน่วยให้การอบรมแก่นักโทษเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนกลับเข้าสู่สังคมและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่หวนมากระทำความผิดซ้ำประกอบสัมมาชีพโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับการอภัยโทษและครอบครัวต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้และตั้งมั่นว่าจะเป็นพลเมืองที่ดีร่วมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
ตามพระราช 64 เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมควรพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้น กับ ประพฤติตนเป็นพลเมืองดี 2. นายวุฒิพงศ์สิริเกต 5. นายกีสันอาจสามารถสิริ 6. นายณัฐพงศ์ปะดวงศรี 7. นายคมสันออมชมพู 8. นายอิทธิพลชัยบุตร 9.
ท่านตุลาการ ธรรมนูญที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวผู้ต้องโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต้องโทษเพื่อให้โอกาสแก่คนเหล่านั้น
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 54 ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 11,230 ราย สถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 9 กันยายน 2564 รักษาหายเพิ่ม 135 ราย กำลังรักษาอยู่ 820 ราย เสียชีวิตสะสม 96 ราย พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้น 54 ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม 11,230 ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด 40 ราย และเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ด 14 ราย สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิดในครอบครัวชุมชน 13 ราย และเป็นบุคลากรทางการแพทย์ 1 รายใน 12 อำเภอ ยอดผู้ติดเชื้อในเรือนจำไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ผู้ติดเชื้อสะสม 1,097 ราย รักษาหายสะสม 1,092 ราย เสียชีวิตสะสม 5 ราย ปัจจุบันไม่มีผู้ป่วยโควิดในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ 17 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 7 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 10 ราย ติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิด และอยู่ร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อ พบในตำบลทุ่งหลวง 9 ราย ตำบลทุ่งกุลา 1 ราย อำเภอเกษตรวิสัย 8 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 8 ราย อำเภอโพนทราย 5 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 5 ราย อำเภอจังหาร 5 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 4 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 1 ราย ติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ พบในตำบลปาฝา 1 ราย อำเภอทุ่งเขาหลวง 5 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 5 ราย อำเภอโพนทอง 4 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 4 ราย อำเภอทวัดบุรี 4 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด 4 ราย มาจากสมุทรสาคร ตรวจพบเชื้อ 2 ราย ติดต่อขอมารักษา มาจากระยอง 2 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด2รายติดเชื้อในพื้นที่จากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด2ราย พบในตำบลในเมือง1ราย ตำบลดงลาน1ราย อำเภอเมืองสวง1รายเดินทางมาจากบุรีรัมย์มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ1ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน1ราย ติดเชื้อในพื้นที่1ราย บุคลากรสาธารณสุข อำเภอหนองฮี1ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ1ราย อำเภออาจสามารถ1ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ1ราย ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ